หนาวบ่โอ้คือยังจะว่าหนาวนุ่งผ้าให้ทันเนาะ
ที่ได้ขึ้นนางเมี่ยงสามารถจะได้กดขี่เข้าไปเนาะ กดขี่เข้าไปทีนี้เนาะ
เต็ม
แบน
ยังสาวโลไปทำเนี้ยคนลุกเด้
หลวงตาบ่มาเนาะ
อะไรวะย่ำแต่ก็ไป มาแม่อันผู้ที่เป็นลูกเป็นเต้ามาลูกหลานมามาจับประธานมา
นะ
ให้เจ้าอาวาส
อย่าถ่ายดาบพ่อใหญ่แค่
เดี๋ยวให้จับที่หลังก็ได้ดอกให้เจ้าอาวาสจับก่อนจะเฝ้า
บอกให้ตาจำเห็นหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อจะมาขีบวันเถอะเด้
เล็บเคิงไหม
ย่านเล่าว่าเขาจะภัยนะ
เออนั่นสั่นล่ะ
สั่งงานเนี่ยมันถือลูกน้องไปถือไง
บ่ย่านนั้นเห็นหลวงพ่อเล่าบอกว่าให้จับแล้วย่านเราขีบวันนะ
กันเลี้ยงดูเราจะว่ากันลืมเด้อ
วิดีโอวิดีโอ
ไปผู้ใดผู้หนึ่งนะจับขาเขียว เข้าสู่ยา จับขาเขียวน้ำลัน จับขาเขียวน้ำลันน่ะให้ดู
ละมองหันละมองหันละ ไปกลางพาออก ไปนิมนต์นิมนต์อาจารย์ เฮ้ยหิวเข่าได้นี่
หลวงพ่อ
เอาว่างลงเอาว่างลงกับเพื่อนเอาว่างลง
ภาษาคนละ
ภาษาบ่คือปลาขอนเด้อ
เนี่ย ผู้ใดใครต่อยาวะ
นั่นอย่าง เกียดอย่างนั้น
คนไหนเลย
ลืม
เพิ่นเฮ็ดมาให้ที่เพิ่นไป
อยากล้างก็ล้าง
เก็บเราก็มานั่งตัว
ล้างน้ำพร้อมด้วย
ย่างนะหลวงพ่อเจ้าอาวาสแล้วเป็นผู้ล่าง
ใหม่ไปแล้ว
แล้ว มาเจ้าอาวาสมามาล่างมา
คุณไปล้างมือ
ได้ขัน
ดำก็ต้องเอาดอกเอาขาว
ตามมาก็พอรถตามมาก็พอได้หูโชค
เอาไปบัดนี้
ครับอันนี้ทางน้ำสะอาดครับ น้ำหอมนะครับ
ไปเลยไปไปกินก่อน
เอาตัวผมลงขาขายาวนี่เห็นป่ะนี่ ผมลงขาขายาว
เบิดไปนี่เฮา
นั่นน้ำหอมนี่ลูกตาน้ำหอมนี่
เพิ่มไป
อันนั้นโอ้ย
เอาไม้มาเคลียร์
เคลียร์เบิ่ง
เก็บเอาเบิดลูกหลานมาเนี่ยเก็บทุกคนทุกคนเก็บดูพอมีอันใดเก็บหัวจะไม่ต้องเรียก จะไปหาของขังเรา
แบ่งร้อยมีบ่ยังบ่
นาฬิกา
เก็บเอาก็ต้องเคลียร์เด้อไม่ต้องเคลียร์ไปเคลียร์หาเขียวเราไปเด้อเก็บเอาเบิดทุกอย่างละเรามาใส่หนีเบิดแล้วจะค่อยเรียกเอาทีนึงอีกหลวงพ่อเพิ่นอีกเอาเองดอก
เดี๋ยวยังบ่
ปัดสุดท้ายจะไปเคลียร์น่ะเจ็บบ่ได้นั่นหมูนั่นขาวๆน่ะแม่นบ่ได้ดูด้วยนั่นน่ะเจ็บเลยครับเจ็บเลยผู้ใดถ้าผู้ใดเรียกดูกูบ่ให้แม่มดอกของขังมันนะว่าเราว่า
สันหลังเลย
เราว่า
เอายาอยู่เราเด้แม่
เราว่า
ข้างนอกเราประจำแล้วเนี่ย
เออยังบ่เรื่องเกี่ยวเรา
ขาวขาว
เป็นนอนเฝ้ากันทุกมื้อได้จ้าบ่ฮู้ว่า
ให้เราเก็บบ้างแน่นี่เขาสิไปเก็บอยู่
ไปทั้งหลังน่ะ
นี่ดินี่แม่เนี่ย
แล้วก็หอบทั้งหมอครับนี่ล่ะ
ขาวนี่
เออเนี่ยฝรั่งเก็บดูให้ได้เนี่ยพ่อเอ้ย
บ่พอหรือบ่บ่
เก็บเบิดนะเก็บอะไรเขามาล้างแล้วจังเรียกเอาที่เฝ้ายังเนี่ย
โอ้ย
ก่อนเอิกมึงเอามือออกจากเอิกที่ไหนโอ้ย
เฝ้าแล้วมันกินลาบหัวลาบหัวมันสิ
ก่อนเดี๋ยวพ่อมัน
ลาบงัวที่
โอ้ยว่าบ่ดีครับ
ใครมา
ได้ยินแต่เสียงผู้เดียวแบบอยู่กันนี่ไหม
เขียวจังเหลือง
นี่ฉันบ่ต้องไปกูไปแต่น้องบ่
เขียวสามเหลี่ยมเขียวบ่เขียวสามเหลี่ยมเพื่อที่เป็นผู้โชคดีเห็นเขียว
มีลวดว่าเรากินลวด
โอ้เราเล่นของขังเรากินทั้งลวดเลย
แล้วเอาลวดให้เรากิน
ไปเดี๋ยวกินไหนล่ะสวยออกสวยออกเนาะไม่ใช่ตัวนี้วะเก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บเบิดอ่ะบ่ต้องเรียกบ่ต้องเรียก
แงวแงวเนาะ
เอาหลายกูมูแล้วโดนด่าหลายกูมูเนาะ
เรียกไม่ทานแล้วเนาะมันก็ขาว
เดี๋ยวพ่อคารถนี่แม่
มันเดี๋ยวว่านั่นมัน
เห็นจับ
เก็บเอาเลยล่างฮะ
ยาสูบไหม
โอ้
จัดยันตะเวน
โอ้กูยังว่าถือวายวะ
ไปเขียวเอาได้สูบยา
ถ้าหัวน่ะเอาสำคัญที่สุดน่ะจะไปเรียกหาเขียวเด้อ
ในหัว
ถ้าเรียกแล้วก็เขียวรถนึกเอาน่ะว่าเดี๋ยวต้องทำสิ
ไว้ให้ตั้งหลาย
เราบอกแล้วเราว่ามึงเอาเด้อเขียวกูหน่อยว่าเถอะ
นั่นแล้วโดนด่าหลายกูมูก็ต้องหลายกูมู
เก็บเอาไว้เลยล่ะเก็บเอาไว้เลยเขาเก็บดูๆเขาจะได้พ่อเองของดี ถ้าผู้ใดเรียกผู้นั้นน่ะบ่ได้
บ่ได้เก็บน้ำมูวะ ผู้ใดพ่อของดีกับเพื่อนเด้อ
นิมนต์ครับหลวงพ่อ พอละ
เนี่ยมันว่าเก็บให้เบิดเฮ้ยบอกกลับไปกลับมาอยู่
เอาละวะเอาละวะเอาละวะ
พ่อ
จงมาพี่จงมาพี่
นิมนต์ครับหลวงพ่อครับ นี่ละ
มันไหลไปพุ่นเนี่ยตะเกียน
มันไหลลงพุ่น
มันไหลลงพุ่นเนี่ยเพี่เอามาพี่ เอาพี่
มันไหลครับตัว
บ่มันสิไหลลงพุ่นนะมันไหลลงพุ่นนะ
มันไหลลงพี่
เออ
มันไหลลง
ครับบอก
จับไว้หันละ
อันนี้น้ำหอมแล้ว ที่หลัง
แข่งขาดีๆไปลาดลาดลง แล้วก็ไอ้นั่นนะ
เออให้สะอาดได้ไหมโอ้ย ไอ้น้ำดำเคยมาใส่วันนี้
เลี้ยงดูไปเสร็จละ ฝรั่ง ฝรั่งเก็บ
นี่หลายเติมเลย
ตายพุ่นละ ธรรมดา
ถ้าขัดกอดเอกสร้างนี่สร้างเลยพวกยังไงสร้าง ที่ใส่พวกกอดเอกนี่ กอดเอกเลย
เราก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเนี่ย
แล้วมากอดแล้วบ่มากอดเลยแล้วมักแต่กอดเอว
โอ้กอดเอกต้องคนดอกว่ามาร้องพอเนี่ย เอาหลวงพ่อแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย
โอ้หลวงพ่อกับกอดเอกไว้เหรอ
ลืมเขา
แต่ยังว่าหนาวหนาวอยู่
อยากจะเศร้าเดี๋ยววะ
มันอุ่นเนี่ยนะกันก่อนนี่เนาะไปอุ่นเนาะ
แม่นครับ
กัดกัน
ผมบ่ได้ว่าหลวงพ่อเด้อผมได้ว่าทางคุณดอกทาง
หูอยู่ว่าเจ้าหยอกกันกับมัน
เอาโกดมาละเอาโกดมาไหมโกดเด้
ปวดที่แซนน่ะ
อยู่ถุง
กูอยู่ในถุงยางอยู่ใส่
ผู้
โกดได้โกดอ่ะ
บ้านอยู่ข้าง
สงผา สงผาทั้งหลัง หลังหลวงพ่อ
ปีเขาก็
นิมนต์หลวงพ่อเจ้าอาวาสครับ
สองรอบปี
หนังไหม ขอจะกินนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสครับ บอกให้หลวงพ่อก่อน ผมจับได้ก่อน
จังหวะพูดถึงว่าเราสิจับหรือสิคีบนั่นเด้
ตะหัก
ตั้งน้ำหอมเลยจับเอาเลย
หลายพูด
ขั้นตอนบ่ได้ทีเดียวเนี่ย
ของยายคืออันสิ้นมันคือหน่อยเนี่ย
โอ้มันหมุนแบบ
ไปถ่ายลูกเต่าบนเก็บนะครับหลวงพ่ออาจารย์ เอาละครับ มามันลูกมาเอาชิ้นนี้เอาชิ้นน้อยๆนี่มันเต็มหมอเลย
ไปซะบ่
<laughs>
ให้เอาน้ำเด้
บ่บอกวันนี้ว่าที่เก็บใส่คนเดียวเว้ย
คนเก็บได้ก่อนก็ดีแล้ว
ของน้องแบมคือแกงดีแท้
ของยายอ้อย
คาถาเก็บดูว่าไงล่ะ คาถาเก็บดูว่าไง ดูเด้อดูเด้อดูเด้อว่ากี่เตี
มัน
เอาลูกเต้าเอาหน่อยๆเด้อเจ้าใหญ่เด้อ
เนี่ยมันติดเตรียมแล้ว
เตรียม เจ้าใหญ่อะไรไหม
บ่เทเบิดในน้ำหอม
คือว่าล้างอยู่ให้พ่อ
น้อยๆมันติดเตรียมแล้ว
ลูกเต้าว่าล่างเนาะ
ลูกเก่าใช้ได้ล้างเดี๋ยว
น้ำหอมเหลือบักหลายล่าง
ล่างล่าง
เออ
เก็บไปแล้วไปยังดอก
เอา ล้างล้างอีกล้างอีก ลูกเต้ายังไม่ได้ล้างให้พ่ออยู่
เอาแม่ไปทาง
แต่ตักหลายเฮ้ตักจน
ยังหลายอยู่
มาถ่ายรูปไปล่าง
นี่นี่ชูนี้นี่นี่เห็นไหมนี่ หน้าหนาวดิหนูจี้
น้อยยอดน้อยไม่ได้ล่าง
เราสนุก
ดักเต็มกล้องดักเต็มกล้อง
ล้างลูล้าง
หอมแต่น้ำหอมแต่น้ำ
น่าจะออกมาเดินใช้มัน
เออเออ
น้ำพ่อใหญ่อาบน้ำให้
เออคุณพ่อบัดนี้ไปดีแล้วบัดนี้ผู้ที่รับผิดชอบก็คือ ลูกเขย ที่ไปซอยงาน
เราเป็นห่วงน้ำหน้าหมอ
เพราะว่าหน่อย
ล่างดูกล่างเลี้ยว ล่างสิ่งของที่พอดีบางอย่างออกจากคุณพ่อไปแล้วก็ให้ลูกให้เต้าได้อยู่ดีเอามาเอาดวงจากคนละชิ้นเลยเนาะ พอล่างกำลังเป็นเตี๋ย
กำลังก็อยากล่างน้ำเนาะ
โอ้ลูกเคยคือกันเนาะ
หมาบักไก่เนาะ
หมาบักไก่เนาะ
บินดวนมาเดี๋ยว
บินด้วน
อีแม่เทเบิดเลยว่านะ
จับผู้จับผู้เทรถบัดนี้
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายดิ
เจ้าแล้วเอา เคยเป็นคนจับอันนี้มันวาง
โอ้ยเอาไปน้ำเด้อพ่อใหญ่วันเอ้ยโรคไข้ไข้เจ็บก็ได้
ไปถ่ายลูกคนหนึ่งเด้อ ไปถ่ายลูกเคยคนหนึ่งเด้อ
เทน้ำเบิดแล้วก็งุ้มหัวเลยบัดนี้
อ๋อหุ้มหัวเขาไว้บัดนี้
หาจับหน่อยเนี่ย
เอา
อย่ายาวใหญ่เด้อมันติดเตรียมแล้ว
เอาขวดหน่อยเถอะลูกหลานหลาย
แขนขา
เอาไพ่ไป
เออนั่นนี่ก็มองโอ้สุดยอดเลยเนี่ย หาเอาทีมันเป็นสำคัญสำคัญออกมา
บ่รู้ดอกสำคัญน่ะเอารถอยู่ใน
นะคุณพ่อเอ้ยบัดนี้ลูกเต้าสิ บัดนี้ เอาดูงามเนี่ยขาวๆงามเนี่ย มันเต็ม ไฟแดงเอาจากอันที่ล่ะ
ว่ามันใหญ่
เอามากี่โอ้
ใส่ผู้อื่นก็บ่ได้ใส่นั่นแล้วเนาะ
ดูซี่โค้งไปซะน่ะหัวใจ
เจ้าคือบอกเอาซ้ำโองมาโอ้โหนะ
นี่เด้
เอาหน่อยค่ะ
นี่เด้
บ่น้อยดอกบ่ทันเต็มเลยน่ะ ฮะ
ตัวบัดนี้น้ำสด
บ่เอานี่ล่ะเพราะว่ามันจะค่อยสิเขานั่นได้ เตานี้ก็นี่ก็ทำกันนั่นล่ะเตามันก็ได้
ผมนี่ก็ไปตำ ผมนี่หลายก็ไปตำ
เอ้านี่เพิ่นก็เจ็บเป็นด้วยกัน
ไปเนี่ย
เป็นวิธี
อืม
ซื่อๆเลย
บ่ทันเต็มเลยน่ะ อย่างไหนมันเต็ม
เป็นหยังทำนี่ก็ได้
บ่ต้องให้มันเต็ม มันหยุบตัวนั่นมัน
เดี๋ยวเขาก็เพิ่ม
เงินแม่ อ้อยเงินเลี้ยงเอามาแล้วบ่
พ่อละละพ่อใหญ่ พ่อละละใส่หมอเนี่ยอุ้มไปแค่ยังหมอคือบ่ใส่หมอเนี่ย
มันคือขนลงมาหมดแล้ว
ใส่เอาไปไว้ใส่ให้ถือไหม
ต้มมันจะเป็นไข่นะ
อะไรคนมีหน่อยมันดูเต็มหมอ เนี่ย
ดึงนางนางดึงไปดึงไปคนมีคนนั่งดอกดูแล้วข้างนอก มีคนนั่งไกลๆว่านั่น
เอาเงาบ่หรือว่าเอาสวีทเราจะถ่ายรูปอีกเอาซ้ำใด